สวัสดีครับพบกับลุงตุลดตุลชัยธรมรมดุษฎีในรายการโยเกษตรเมซิงรายการที่จะพาทุกท่านไปรับแรงบันดาลใจจากวัยเก่าทั่วประเทศเพื่อที่จะส่งต่อคุณค่าความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้สูงวัยที่สนใจด้านการเกษตรในแบบฉบับของรู้เพื่อเข้าใจสังคมสูงวัยโยเกษตรเมซิง พูดถึงคุณหมอหรือพยาบาลทุกท่านคงนึกถึงวิชาชีพที่ดูแลรักษาคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลที่ทํางานเต็มไปด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวกับโรคภยัยตามโรคตามอากาศที่คนไข้ามารับการรักษาวันนี้เรามาพบผู้หญิงที่เป็นคุณหมอที่ทําให้ภาพความคิดของเราเปลี่ยนไปจากสิ่งที่คิดไว้ในทันทีเมื่อความเป็นหมอคือผู้รักษาชีวิตผู้คนให้รอดตายจากความจนรอดตายจากความไม่รู้ และภัยพิบัตรริในโรงพยาบาลที่มีชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเราจะเล่านิทานเราต้องประจักษ์ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะทำได้จริงก็คือต้องทำต้นแบบแล้วหมอก็เริ่มทำที่นี่14ปีเต็มละงั้น10กว่าปีเนี่ยหมอก็เกิดแนวคิดในสมองของหมอว่าเฮ้ยงั้นเราก็ทำที่ชิ้นเนี้ยให้เราอะอยู่ได้อยู่รอดแล้วหมอก็เตรียมว่าเฮ้ยถ้าเราจะรอด ปัจจัยสี่อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค,ครหมอต้องพร้อมอยู่ในที่นี้พอควร,ร,รเช่นถ้าเกิดระเบิดสงครามโลกครั้งที่สามปุ่บโอเคไม่มีไรายได้แต่หมออยู่กับบ้านแล้วหมอพอจะเก็บเผือกเก็บมันกินครับครับสมุนไพรหมอก็ไปเด็ดใบไม้ของหมอมาต้มกิน ใช่ไหมคะก็ไม่ต้องป่วยน้อยคนที่เตรียมแบบดีไว้แต่จริงๆมันน่าสนใจมากคือหมอบรรยายเองแล้วทาให้เกิดแนวคิดด้วยเพราะอาจจะเป็นพ้าเป็นทหารแล้วบังเอิญได้ยินคําว่านอนทรีเ i ชเชนแนลเทรดที่เขาคุยกันแล้วหมอมาค้นเราเองว่ามันอะไรบ้างพอเราค้นกระแสโรคเราก็รู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้เปรียบสถานที่แห่งนี้เป็นโรงพยาบาลนะครับคุณหมอจะเชี่ยวชาญในด้านรักษาโรคอะไรครับโรคทางใจ<ะ>เพราะว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใจเขาไม่มีความสุข มีความทุกข์ด้วยเรื่องต่างๆลูกเต้าเงินทองพระใจมันทุกข์แล้วอ่ะกายมันก็เลยพลอยป่วยไปเรื่อยจริงๆทีนี้เวลาใครมาที่บ้านของคุณหมอนเนี่ยค,คุณหมอก็จะพาเขาเดินดูให้มันแบบให้เขารู้สึกว่าเราเบิกบานก่อนเพราเราเบิกบานเราก็บอกเราปลูกไอ้นั่นไอ้นี่ครับเขาฟังไปแล้วเขาก็เพลินใช่ไหมคะค,ความจริงใจเขาก็ถูกเราเหนี่ยวดําให้รู้สึกสนุกตามสเนเพลินสนเพนลินเวละ แล้วจากนั้นเขาก็อ๋อเหรอปลูกอย่างนี้แล้วบอกอืมมันก็ไม่ค่อยได้เงินหรอกนะแต่มันมีความสุขนะแล้วมีอาหารกินนะแล้วก็มียานะแล้วก็ยังได้แบ่งปันนะจิตใจเขาก็จะสบายขึ้นใช่พอเขาจิตใจสบายบเขาก็เริ่มเปิดหูฟังเออแล้วเราต้องทํำยังไงคุณหมอก็ทุกคนมักจะมีที่ดินทั้งนั้นแต่เราอะทำกะเกษตรเชิงเดี่ยวใช่ไหมเราเลยทุกกันเพราะว่ากเกษตรเชิงเดี่ยวมันจะมีเรื่องของปัจจัยการผลิตใช่ไหมปุ๋ยยา อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ราคาที่ถูกกดเราก็ทุกข์มาเนี่ยนะคะร้อยคนเนี่ยแปาสิคนเป็นแบบที่หมอพูดหมดเลย oh, เขาก็มีใจที่ทุกข์แต่เขาก็อยากพยายามหาคําตอบเขาจึงได้มาใช่ไหมคะ<ช>แต่พอเขาฟังหมอพูดแล้วทุกคนรู้สึกฮึกเหมิม <c oughs> เออจริงนะไม่ต้องเอารวยก็ได้ <c oughs> แล้วบอกอ <c oughs> ย่าไปคิดทําเกษตรให้รวยนะคะ <c oughs> ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยเราจะวิ่งตามไม่มีความสุขแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้จักตัวเองแล้วเราก็เออมีอาหารกินมียารักษาตัวเองแบบง่าย มีเพื่อนฝูงแล้วก็มีแบ่งปันกันหมอก็เลยว่าจริงๆแล้วสถานที่อย่างนี้น่าจะเป็นรักษาทางใจมากกว่าการเป็นคุณหมอเพื่อรักษาคนนั้นก็ยากแล้วการเป็นทั้งคุณหมอทั้งทหารในคนเดียวกันก็ยากยิ่งและผพ้2สองอาชีพมาจบลงที่การทําเกษตรที่ไม่ใช่เพื่อเลี้ยงตนแต่เพื่อช่วยคนให้ตื่นรู้อิ่มท้องสร้างความมั่นคงทางอาหารก็เป็นสิ่งที่คนธรรมดายอย่างผมต้องทืง่อ และมหัศจรรย์วิถีชีวิตของผู้หญิงคนนี้คุณหมอสุโมยน,นาคเชิมครับเนี่ยค่ะที่หมอจะให้ดูครับหะนุม,มานประสานกายโอชื่อมันเนี่ย ลุงกเกษตรคิดดูหนุมานอใช่ฮนุมานช,ชานสมอนนี่แสดงว่าต้องมีแรงดีใช่ไหมใช่ครับมีอิทธิฤทธิในการประสานเชื่อมโยงซ่อมแซมร่างกายของเราได้หลายมากเลยสรุปว<ช>่า<ะ>ถามหมอสมุนไพรบางคนเขาจะบอกว่าครอบจัก,กรวาลมาเด็ดทีหม,มอก็เด็ด5-6เม็ดร,รับห้เม<ร>็ดเ<ร>พราะเรากินไม่ได้กินเผ็ดมาก<ร><ร>ใช่ไหมครก็ไม่ต้องปลูกเยอะหรอกสต้นสาต้นก็พออันนี้คือสิงห์โมลา สิงหาโมลาเนี่ยพื้นถิ่นของมันจะอยู ok an <ra> an, ่แถวจันทบุร <sh arp> yeah, ีระยองที erm. ่ชายทะเลยายก็บอกว่ากินแล้วกระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นมันยืดยุ่นดีมันไม่ตึงเสูงวัยสิครับใช่ค่ะอันนี้ก็คือคนสูงใหญ่ก็จะกินเลิกเลิกนวดแล้วไม่ต้องเป็นนวดเขาก็เลยเรียกว่ายาอายุวัฒนะตัวหนึ่งเมื่อกี้หมอบอกว่าตัวนี้ก็ยาอายุวัฒนะตัวนี้ก็ยาอายุวัฒนะก็คือความหมายคือมันดูแลได้หลายระบบ กระดูกกล้ามเนื้อเอ็นเลือดไหลเวียนหัวใจอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าว่านน้ำเงามันก็จะเป็นยารักษาหลายโรคมากมันจะออกมาทางกระดูกกล้ามเนื้อระบบเลือดหัวใจอะไรอย่างนี้ไหอมจริงครับใช่ค่ะหอมค่ะสูงอายุเนี่ยเราปลูกอะไรพวกนี้ในกระถางก็ได้และเราก็ต้มเป็นน้ำชาดื่มมันจะไม่ต้องกลัวว่าโดสขนาดสูงเกินอันตรายมีไหมซึ่งพวกนี้ที่หมอปลูกอยู่เนี่ย ไม่พบความเป็นพิษทำนองนี้เพราะนั้นไอ้ <I S 1> แค่ที่เราเอามาทำนี่สบายมากค่ะงานวิจัยรับรองอย่างเงี้ยค่ะค่ะเดี๋ยวจะทำน้ำดื่ม<อ>ให้<ส>ทานนะคะครับคุณหมอเปรียบเทียบชีวิตก่อนและหลังกเกษียณดีครับว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างกันไหมพอกเกษียณครับ ไอ้งานประจํามันก็หมดไป,ดไปเวลาก็เหลือเพิ่มขึ้น<ะ>ไอ้งานที่คนเชิญเราไปบรรยายมันก็ลดน้อยน้อยน,อยนอยลงไปธรรมชาติเพคะเพราะเขารู้ว่าเราอยู่ไกลแล้วเพราะฉะนั้นทุกๆวันหลังเกษียณมันเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิมคือยังคงทํางานก็คือทุกๆวันตื่นขึ้นมาเราจะต้องแบบทําให้ตัวเราเองเนี่ย รีบทําป่าสวนป่าอาหารของเราเนี่ยให้อุดมสมบูรณ์ไปตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้พอเราทําคนเดียวสมมติเราอยู่คนเดียวใช่ไหมเราลงไปทําคนเดียวเพื่อเดินดูปัญหาจากนั้นเราก็วางแผนวางงั้นจ้างคนงานมารอบนี้สักสามคนหรือสี่คนก็โทรศัพท์เรียกมาแล้วพอสมควรแก่เวลาก็ให้เขากลับแล้วเราก็อยู่คนเดียวทำงานเล็กๆน้อยๆเช่นขยายพันธุ์พืชพวกเพาะเมล็ด เ,เสียบกิ่งตอนกิ่งอันนี้ทําคนเดียวโอ้แล้วอย่างผมอายุสักขนาดจะ70แล้วนี่แหละครับคุณหมอตอนนี้มันสนใจเกษตรแต่ว่ามันยังมีงานอื่นที่ต้องทําอยู่อย่างเงี้ยครับคุณหมอครับไม่มีเวลาที่จะมาดูแลมาทําจริงๆอย่างที่คุณหมอเล่ามาเนี่ยจะทํายังไงดีครับมันต้องดูว่า เราไม่มีเวลาเนี่ยเราต้องการพืชอะไรอ่าลุงกเกษตรต้องการพืชอาหารต้องการพืชยาใช่ไหมฮะสนใจอยากมีสุขภาพดีงั้นปลูกพืชอาหารก็ดูซิว่าตัวเองอะ่ะไม่มีเวลาปลูกอะไรดีเนาะคุณหมอก็จะเสนอสมมุตนะมินะว่าคุณมีที่พอสมควรลองปลูกถั่วแม่แหะสิลองปลูกถั่วพร้าแดงสิเพราะว่าที่หมอพูดตรงนี้เพราะว่า,วา หมอปลูกแล้วหมอไม่ดูเขาเลยเพราะเมล็ดเราไปสบางไว้แล้วไม่เคยลดน้ําทิ้งเขาเลยเขาอยู่ของเขาได้แล้วหมอมาทําขนมปังเนี่ยแจกคนมาประชุมกินกันอร่อยมากเลยออกลูกออกผลให้เยอะมากนั่นก็แปลว่าหลักการคือดูว่าตัวไหนมันไม่ค่อยต้องดูแลมันปลูกตัวนั้นแล้วทิ้งเอาไว้อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องมีเวลาดูเขาสักทีหนึ่งนะเราก็มียอดเลยแค่หน่อยนึงน้ําปุ๋ยอะไรก็ว่าไปน่าคิดมากน่าคิดมากเลยครับ สิ่งที่คุณหมอเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องราวของชีวิตก่อนเกษียณและหลังเกษียณเพื่อที่จะมาผมมเพาะชีวิตบนฐานเศรษฐกิจพอเพียงรองรับสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะถาโถมเข้ามาถึงครับจำนวนผู้สูงวัยที่เพิ่มมากขึ้นจะไม่ใช่ปัญหาหากคนไทยทุกคนจเจริญวัยขึ้นอย่างมีพลัง ผู้สูงอายุที่มีพลังเช่นคุณหมอสุมนเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าและเป็นพลังผลักดันให้สังคมไทยกลายเป็นสังคมสูงวัยอย่างมีพลัง mm hmm. mm hmm. โยกเกษตรเมซิงจึงภาคภูมิใจที่ได้นำเสนอวิธีการเกษตรสำหรับผู้สูงวัยที่มีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยแรงบันดาลใจแนวคิดการทำเกษตร และวิถีชีวิตที่เหมาะสมอย่างสร้างสารรค์ของผู้หญิงที่ชื่อว่าคุณหมอสุมนนาคเฉลิมครับ